สวัสดีค่ะ สามัคคีนิวส์วันนี้นะคะ ขอเชิญประธานหรือผู้แทนของสมาคมนักเรียนไทยในแต่ละมหาวิทยาลัย ทั่วสหราชอาณาจักรมาเข้าร่วมประชุมสามัคคีซัมมิต 2012 ที่ Aston University เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ ระหว่างวันที่ 27-28 ตุลาคม 2012 ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ มีสายด่วนรายงานมาว่า คุณอัชราพรพบตัวท่านนายกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัดภาพไปยังคุณอัชราพรเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนิชานันท์ตอนนี้ดิฉันพบตัวท่านนายกแล้วนะคะ อยู่ทางนั้นค่ะ กล้องตามมาค่ะ ท่านนายกคะขอรบกวน
สวัสดีครับ
ขอรบกวนหนึ่งคำถามค่ะสามัคคีซัมมิตในปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับ อ๋อสามัคคีซัมมิตที่เราจะจัดปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับกิจกรรมมีเยอะเลยครับคือเราจะเชิญประธานมหาลัยต่างๆนะครับ50-60 มหาลัยเนี่ยนะครับมาเจอกันนะครับแล้วในวันนั้นเนี่ยเราจะเชิญท่านอัครราชทูตฝ่ายการศึกษาเนี่ยนะครับมาพูดเปิดงานให้กับเรานะครับแล้วก็กิจกรรมในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีการเปิดแผนกิจกรรมทั้งปีนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับส่วนตอนบ่ายเนี่ยเราก็จะให้ประธานของแต่ละมหาลัยได้พบปะพูดคุยกันตามภูมิภาคต่างๆนะครับเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนว่าในภูมิภาคของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากซึ่งผมอยากเสนอแนะอย่างนี้ครับว่าอยากจะให้ประธานทุกมหาลัยเนี่ยนะครับได้มานะครับเพราะว่าท่านจะได้ 3C นะครับผมใช้คำว่า 3C C ที่ 1 ก็คือเราจะได้คำว่า connection นะครับคือได้รู้จักกันนะครับ C ที่2เนี่ยเราจะใช้คำว่า cooperative cooperation นะครับซึ่งเราจะได้มีความร่วมมือประสานงานกัน แล้วก็ C ตัวสุดท้ายคือ creativity นะครับซึ่งจะทำให้กิจกรรมต่างๆที่เราสร้างสรรค์ร่วมกันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อนักเรียนคนไทยทุกคนที่นี่จริงๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะท่าน
ยินดีครับ
ป๊อปปี้ถ่ายภาพ อัชรพรจากสำนักข่าว Samaggi Channel รายงานค่ะ